บ้านนี้เบิ่งแล้ว
นี่แหละ
เฮ็ดเอาเบิดตั้งแต่
นั่งถ่ายให้แม่
บ่ มีผู้เฮ็ดอีกอยู่นั่นแม่เป็นขั้นตอนอยู่ ข้อยเฮ็ดเอาแต่ทางใต้ จะลงน้ำข้อยเอาให้เบิด
จ้า มื้อนี้มาจังหัน แต่งจังหัน
เสียใจแฮง นี่กูมาจะบอกเลี้ยงหน้าคนสิเป็นหมาหาเชียงก็ซ่าง แต่แม่กูเป็นผู้เฮ็ดแล้วว่าซั่น
เออ
มาได้ก็ไปเอา อันนี้
ฉันสูบประเดี๋ยว
เอา
เขาขึ้นมาไงถึงผู้น้อยไปใส่
ผู้น้อยเขาเจ้าลืมเลย ผู้การก็ลืม
แต่งจังหันจ้า อาหารที่ถวายพระ
ผู้ใหญ่รอด ผู้ใหญ่รอด ไปรอด
ผู้น้อยไปผู้ใหญ่เพิ่นสิบ่เอา
ตู้เมตตาเฮามาแต่งจังหัน
มาสองหน่วยใหญ่นี่ก็พอ
เอามันคือกินเขาบนมาเดียวได้นี่นะ
ก็มันตั้งหลายดอกที่แม่มันถุงดินจ้ำนี่
กันมาบ้านป้าทุกไม่โคกันนั่งขึ้นมาว่าซั่น บ้านหลายแต่บ้านเฮาบ้านเพิ่นก็มีกันแม่บ้านไม่มีแต่
ไป
พอดีใหม่ๆ ก็เฮ็ดหลายหญ้าจะบ่เกิดเนาะ
โอ้ เกิดเบิดแล้วหญ้า
เอาเฮาไถหลุมไปมันก็บ่เกิดหญ้า มันสิงามแล้วบัดนี้
บ่มีหญ้า
แต่งจังหันพระคุณเจ้าจ้า
มันแก่แล้วเนาะ
แก่เกิดขึ้นมาแก่
จ้ะ มันสิงาม เอาคนถ้าเขาตั้งเขาเขาเนี่ย
ทุกอย่างเอามาใส่อันนี้ง่ายนี่ ใส่ซ้อน ใส่ทัพพี
นี่บ่ซ้อนตั้งเขาอะ
อยู่ใน
มันก็เปลี่ยนนั่นแหล้ว อันเพิ่นซื้อมาใหม่ๆ อย่างนี้ก็
มันเบิดแล้ว
บ่
บ่เบิดแม่ป้า
อันนี้เอาไว้
คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า
ผู้บ่เห็นก็สิบ่